สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Weekly ซี ทรี กับซีในตอนนี้ซีมาเช็คอินที่ศูนย์ราชการในสัปดาห์นี้ค่ะ มาเล็งดูว่ากระทรวง ICT ยังชื่อ ICT อยู่ใช่ไหม เพราะว่าอีกไม่นานนี้ค่ะจะเปลี่ยนเป็นกระทรวงดิจิทัลที่มีบทบาทหน้าที่เพิ่มเติมมากขึ้น ในเชิงของภารกิจคำว่ากระทรวงดิจิทัลอาจจะยังไม่คุ้นหูคุณในตอนนี้ ไปถามท่านรัฐมนตรีเองเลยดีกว่าค่ะ ว่ากระทรวงดิจิทัลจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างค่ะ ต่อไปซีว่าใครไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเห็นทีจะลำบากค่ะ ทั้งการใช้ชีวิตการทำงานและการค้าขาย ทางภาครัฐเองตอนนี้ก็มีการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ อย่างกระทรวง ICT ก็ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ เตรียมจะไปเป็นกระทรวงดิจิทัลในเร็วๆนี้ ภารกิจจะใหญ่ขึ้นค่ะ จะเป็นการตอบรับนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ หรือ Thailand สี่จุดศูนย์ ที่มีเทคโนโลยีเป็นศูนย์กลาง ในการวางรากฐานให้กับคนไทยในระยะยาว และประเทศไทยด้วยนะคะ เพื่อสร้างศักยภาพและการแข่งขันกับนานาประเทศ
กฎหมายที่จะนำมาสู่การเปลี่ยนกระทรวงเนี่ยผ่านสภาแล้วต้องรอประกาศในราชกิจจาการที่เราจะเปลี่ยนไปสู่กระทรวงดิจิทัลเพื่อให้รองรับภารกิจสำคัญซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้จะมีการจัดโครงสร้างของกระทรวงที่จะเกิดขึ้นใหม่บางหน่วยงานเนี่ยก็อาจจะมีการปรับและจะมีหน่วยงานใหม่ที่เกิดขึ้นขอบเขตงานเนี่ยกว้างขวางกว่าของเดิมแผนงานระยะสั้นซึ่งได้เริ่มไปแล้วนะครับเรามีแผนแม่บทดิจิทัลหน่วยงานทั้งภาครัฐได้ร่วมมือกับภาคเอกชนร่วมกันขับเคลื่อนโครงการยุทธศาสตร์ของแผนแม่บทพอกระทรวงใหม่เกิดเนี่ยโครงการเหล่านี้เนี่ยก็จะเดินหน้าได้อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้นกระทรวงดิจิทัลจะมีบทบาทในการช่วยวางรากฐานเรียกว่าเป็นรากฐานการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนเพราะเรามีแผนแม่บทยาวไปถึง ยี่สิบ ปีประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์จากการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมยกคุณภาพชีวิตรัฐบาลกำลังเดินหน้าทำโครงการที่เป็นรูปธรรมเช่นโครงการเครือข่ายศูนย์ดิจิทัลชุมชนที่จะนำเทคโนโลยีไปสู่ชุมชนพัฒนาด้านเกษตรวิสาหกิจชุมชนสุขภาพการศึกษาโครงการยกระดับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงคนไทยอยู่ในพื้นที่ไหนของประเทศไทยก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงซึ่งแทบจะเรียกได้ว่าเป็นระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งให้เกิดประโยชน์กับประชาชนชาวไทยในวงกว้างครับ
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ ททท.ใช้โปเกมอนโกดันท่องเที่ยวปล่อยตัวหายาก ยี่สิบสี่ เมืองห้ามพลาด ภาพที่โพสต์บน Instagram ใช้วัดสุขภาพจิตของผู้ใช้งานได้ Ubisoft ผุดหน้ากากสร้างกลิ่นใช้คู่กับแว่นตา วี อาร์ ให้เหมือนจริงยิ่งขึ้น คุณผู้ชมสามารถติดตามชมการสัมภาษณ์ในประเด็นกระทรวงดิจิทัลได้ผ่านทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช ฉัตรปวีณ์ จัดเต็มไปเลยค่ะ สำหรับตอนนี้ สวัสดีค่ะ